สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับรายการสร้างบ้านเป็นเมืองนี้อาจจะเห็นมุมใหม่เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในสตูนะครับแต่ว่าเราอยู่นอกพื้นที่ที่วันนี้เองเนี่ยผมกับทีมงานของเจ้าหน้าที่นั้นจะมาออกสำรวจในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลที่จะเตรียมไว้ในการที่เทศบาลจะจัดซื้อ วัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งผมได้มีการประกาศและก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลทราบนะครับแล้วก็เป็น เทศบาลที่เป็นหน่วยงานแรกๆครับที่เสนอไอเดียในการจัดซื้อวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า โดยใช้งบประมาณของเทศบาลเองซึ่งขั้นตอนนั้นนะครับเราได้มีการตั้งโครงการแล้วก็มีการอนุมัติผ่านสภาไปแล้วทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับโดยทางสมาชิกสภาเทศบาลก็ได้ให้ความเห็นชอบแล้วก็ ยกมือให้ใช้เงินจ่ายขาดเงินสะสมนะครับของเทศบาลนั้นจำนวน เก้าสิบเอ็ด ล้านในการจัดซื้อและจากนั้นโปรเซสต่อมาก็คือขั้นตอนของการสำรวจครับสำรวจว่าพี่น้องประชาชนนั้น มีความสนใจในการที่จะพร้อมหรือว่ามีความประสงค์ในการฉีดวัคซีนหรือไม่นะครับเพื่อที่เราจะรวบรวมในรายละเอียดในการสั่งซื้อต่อไปส่วนการสำรวจนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเรื่องเรื่องยากนะครับเพราะว่าการสำรวจนั้นเป็นการที่จะให้ทางร้านค้าต่างๆหรือว่าผู้ที่อยู่ในเขตเทศบาลหรือตำบลหมากแข้งนั้นมีการกรอกรายละเอียดครับซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนแรกนั้นก็จะกรอกในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่ชุมชนต่างๆแล้วก็ประวัตินะครับการเจ็บป่วยหรือว่าประวัติในเรื่องของการแพ้ยาหรือประวัติการเอ่อเรื่องของอาชีพต่างๆนะครับหรือว่าประชาชนทั่วไปหรืออะไรต่างๆก็ติ๊กตามนั้นเพราะสำคัญที่สุดก็คือมีความประสงค์หรือไม่นะครับในการที่จะ ได้รับการฉีดวัคซีน สิบเก้า ครับก็จะติ๊กแล้วก็มีการเซ็นกำกับส่วนเอกสารที่สองนะครับก็จะเป็นเอกสารที่ ท่านจะต้องเก็บไว้นะครับแล้วก็ไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำไปส่งที่เทศบาลส่วนเทศบาลนั้นก็จะรวบรวมครับในเรื่องของ จำนวนประชากร อายุนะครับเพราะว่าเราจะต้องแบ่งกลุ่มออกไปไม่ว่าจะเป็นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มอายุ สิบแปด ปีลงมาแล้วก็กลุ่มต่างๆนั้นเพื่อที่จะเตรียมข้อมูลไว้เป็นฐานข้อมูลครับในการที่จะวางแผนในการที่ฉีดในอนาคตต่อไปซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะผมก็ได้เดินมาตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนอดุลยเดชนะครับแล้วก็มี ตัวแทนหรือว่าสมาชิกสภาเทศบาลได้ออกร่วมกันในการสำรวจด้วยเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปเชิญดูครับ ครับและในส่วนของเรื่องถนนคนเดินที่ทุกคนสอบถามมาแล้วก็อยากครับอยากจะมาเดิน จับจ่ายใช้สอยที่ถนนคนเดินจะเปิดแล้วยังนะครับเปิดแล้วครับในวันศุกร์นี้นะครับรวมทั้งวันเสาร์ด้วยทางเทศบาลเองก็จะเปิดถนนคนเดินครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้สามารถจับจ่ายใช้สอยแล้วก็เข้าสู่ ภาพของการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับแต่มาตรการที่เรากำหนดไว้ก็คือ จะให้ขายนะครับผู้ที่เป็นผู้ประกอบการจะมีล็อกของตัวเองครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าในอาทิตย์แรกก็คือศุกร์ กับเสาร์นี้นะครับ จะเป็นการจำหน่าย ของเอ่อ ผู้ประกอบการในล็อกเลขคี่ครับก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าโดยสลับกันนะครับเพื่อที่จะให้เกิดช่องว่างของการเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็เป็นมาตรการที่เราได้กำหนดไว้โดยเราผ่าน มติของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อครับของจังหวัดนั้นที่จะเห็นชอบในการที่จะให้ผู้คนได้ขายได้แต่ต้องเป็นแบบมาตรการที่เราว่าส่วนการเข้าออกนะครับก็เช่นเดียวกันครับว่าจะต้องมีนะครับการตรวจวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่หรือว่า ทุกคนต้องออกเข้าไปตรวจสอบร่วมกันส่วนแม่ค้าแม่ขายถ้าเกิดเป็นร้านอาหารนะครับก็จะมีแผงพลาสติกกั้นไว้เพื่อป้องกันนะครับการการติดเชื้อต่างๆนะครับนั่นคือเป็นมาตรการของเทศบาลก็ยืนยันนะครับแจ้งให้กับทุกท่านทราบครับว่าในศุกร์เสาร์นี้ที่สิบ ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับจะมีแม่ค้าแม่ขายที่ถนนคนเดินขายแล้วเพียงแต่ว่าเราจะจัดพื้นที่แบบมีมาตรการเอาละครับแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีนึงครับ
ร้อน
ก็โลกมันร้อน
ร้อน
ทำใจ
ร้อน
ปลง
ร้อน
อ่ะบ่น
ร้อน
บ่น
ร้อน
บ่นเข้าไป การคัดแยกขยะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง ขยะเศษอาหาร ให้แยกใส่ถังสีเขียว เพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมัก สอง ขยะนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุที่มีสัญลักษณ์รีไซเคิล ให้แยกใส่ถังสีเหลืองเพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิลและนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ สาม ขยะทั่วไป โฟม ฟอยล์ ถุงพลาสติก ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อจะถูกนำไปฝังกลบ รอการย่อยสลาย สี่ ขยะอันตราย หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง ให้แยกใส่ถังสีแดง เพื่อจะนำไปกำจัดให้ถูกวิธี หรือจะลองเปลี่ยน ก็เปลี่ยนสิ เปลี่ยน เพื่อสิ่งที่ดีกว่า แยกขยะวันนี้เริ่มต้นที่ตัวคุณ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครอุดรธานี ห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตชาวอุดร
ก็ดีขึ้นค่ะ พัฒนาขึ้นเยอะ
ความเจริญก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ถนนหนทางก็ดีขึ้น
แหล่งช้อปปิ้งร้านอาหารเยอะขึ้นค่ะ
คนลาวเข้ามาจับจ่ายใช้สอยค่ะ เหมือนกับว่าเขาเอาเงินจากที่นู่นมาใช้ที่นี่
มีคนเข้ามาลงทุนเยอะแยะ มี city bus ขนส่งหรือว่าคมนาคมอะไรอย่างเงี้ยสะดวกขึ้น
มีความเปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ ถนนหนทางอะไรก็ดีขึ้น การใช้ชีวิตมันสะดวกขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ รู้สึกอย่างนั้น
หากพูดถึงจังหวัดอุดรธานีในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าอุดรธานีได้นำพาตัวเองจากเมืองหน้าด่าน กลายมาเป็นเมืองที่สำคัญทางเศรษฐกิจของภาคอีสานตอนบนในปัจจุบัน ในอดีตที่ผ่านมาครับ หากเราสังเกตนะครับ เราจะเห็นได้ว่าหนุ่มสาวชาวอุดรที่จบการศึกษาไปแล้วเนี่ยเขาไปแสวงหาโอกาสทำงานที่กรุงเทพมหานคร แต่ว่าในปัจจุบันนะครับหนุ่มสาวชาวอุดรหันกลับมาทำงานที่บ้านเกิดมากขึ้น เราจะเห็นได้ว่ามีธุรกิจใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมายครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการลงทุนในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาของตัวเมืองอุดรครับ เรามีห้างสรรพสินค้าเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า ศูนย์การค้ายูดีทาวน์และล่าสุดครับเรามีศูนย์ประชุมแห่งใหม่เกิดขึ้น อีกทั้งในเรื่องของระบบการคมนาคม เราก็มีระบบขนส่งมวลชนที่ทันสมัยมากขึ้นด้วยครับ สิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือถนนคนเดินจังหวัดอุดรธานีครับที่ตัวของตลาดเองมีการขยายตัวและเติบโตเพิ่มขึ้นทุกๆปี ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงเศรษฐกิจของผู้ค้ารายย่อย ที่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การบริหารการจัดการโดยทางเทศบาลนครอุดรธานีครับ นอกเหนือจากการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งด้านเศรษฐกิจและรายได้ การพัฒนาพื้นที่สีเขียวก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำท้องถิ่นที่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ โดยทางเทศบาลนครอุดรธานีครับ ได้มีการจัดการและพัฒนาสวนสาธารณะ โดยมีเป้าหมายให้เป็นปอดของเมืองมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงก่อนหน้า สิบ ปีที่ผ่านมาครับ เมืองอุดรเนี่ยจะมีปัญหาหลักก็คือเรื่องของน้ำท่วม ทางเทศบาลนครอุดรธานีครับมีการบริหารจัดการน้ำอย่างไรบ้างครับ
เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยเรามีห้วยอยู่สองห้วยคอยรับน้ำก็คือห้วยมั่งกับห้วยหมากแข้ง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราจะให้สองห้วยนั้นแบกรับกับการขยายตัวของเมืองนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ที่ยากนะครับในการจัดการเพราะฉะนั้นเราจึงมีสถานีสูบน้ำใต้ดิน
ครับ อืม
ตามจุดต่างๆเพื่อที่จะระบายน้ำออกไปแล้วก็ไม่ให้ไปรวมอยู่ที่สองลำห้วยที่ผมพูดถึงนั้น
ครับ
มากจนเกินไป
ครับ
ประการต่อมาก็คือการเจริญเติบโตของเมืองอาจจะเป็นการถมที่นะครับและทำให้ทางน้ำเปลี่ยนเราจึงต้องมีเรื่องของแก้มลิงนะครับที่มาเกี่ยวข้องโดยเราอาจจะใช้พื้นที่แก้มลิงก็คือสวนสาธารณะต่างๆนั้นมาเป็นแก้มลิงในการรองรับน้ำ
ครับ ครับ ครับ
ในพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงไป
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเห็นว่าทางเทศบาลนครอุดรธานีครับจะมีการพัฒนาโครงสร้างหลักพื้นฐาน
ครับ
คืออะไรบ้างครับท่าน
สิ่งที่คนเมืองเนี่ยอยากจะได้เนี่ยยังมีอีกมากมายเช่นเรื่องของฟุตบาท
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของสวนสาธารณะซึ่งเราจะต้องพัฒนาต่อเนื่องต่อไป
ครับ ครับ
ให้ประชาชนนั้นสามารถใช้ประโยชน์ขึ้น
ครับ
สุดท้ายก็คือเรื่องของไฟฟ้าลงใต้ดินซึ่งตรงนี้เองนั้น
ครับ
คนเมืองเนี่ยมีความอยากต้องการมากเรามีโครงการที่วางแผนไว้จากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยอีกสี่ปี
ครับ
เราจะพัฒนาเรื่องของระบบไฟฟ้าลงใต้ดินทั้งหมดทั้งเมืองนะครับมันจะทำให้เมืองนั้นรู้สึกของความเป็นเมืองที่น่าอยู่
ครับ แล้วในเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี ครับ
ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ชาวเมืองนี้ต้องการเพราะว่าจากที่เราได้ทำมาเนี่ย
ครับ
การตอบรับนะครับของทั้งชุมชนทั้งคนในเมืองทำให้ทุกคนนั้นมีความอุ่นใจมีความปลอดภัยของเมือง
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันฝ่ายรักษาความปลอดภัยนะครับก็สามารถจะนำ
ครับ
การเก็บภาพต่างๆนั้นไปติดตามกับผู้กระทำความผิดได้หรือแม้แต่ในเรื่องของการใช้กล้องเนี่ยไปติดอยู่ทางเข้าเมืองทั้งหมดเพื่อที่จะคำนวณปริมาณของรถเข้าแล้วก็รถออกซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะไปรวมคำว่า
ครับ
Big Data จะเป็นการสร้างให้อุดรธานีของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่ดีขึ้นครับ
สิบปีที่ผ่านมาครับจะเห็นได้ชัดครับว่าจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับมีการพัฒนาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องผมเชื่อครับว่านับจากนี้ไปจังหวัดอุดรธานีจะเป็นเมืองสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของภาคอีสานตอนบนรวมถึงเป็นเมืองที่น่าจับตามองในภูมิภาคอาเซียนอย่างแน่นอนครับ
รู้สึกว่า ช่วงนี้ออฟฟิศของเราเนี่ยดูแปลกๆไปนะ
Yo te traigo esta bomba, esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Puerto Rico, yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, de Cupey Alto y los Mejía en Vega Baja. Que dice, ¡sí! Bomba, bomba está presente.
ดูดี มีออร่า ดูดีมีออร่าแค่กลับมารักษาสุขภาพ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครอุดรธานีห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตชาวอุดร
เอ่ออย่างที่ทุกท่านได้รับทราบครับว่าทางเทศบาลนั้นจะรับผิดชอบในเขตพื้นที่ก็คือตำบลหมากแข้งเท่านั้น เนื่องจากว่าอำนาจหน้าที่ของเรานะครับ เราจะต้องดูแลคนในเขตของพื้นที่เท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจของท้องถิ่นทุกแห่งครับ เพราะฉะนั้นการสำรวจนั้นจำเป็นที่จะต้องสำรวจเฉพาะคนที่อยู่ในตำบลหมากแข้งนะครับ ส่วนนะครับใน เบรกนี้นะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ การรับฟังความคิดเห็นนะครับ ของประชาชนในเรื่องของอาคารบริการในพิพิธภัณฑ์เมืองครับ
กับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้ความสำคัญ กับพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี ซึ่งถือว่าเป็นอาคารที่พวกเราเองต้องหวงแหนนะครับ แล้วก็รักษา พร้อมทั้งนะครับ ให้อาคารนี้นะครับได้เป็นอาคาร ที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองแห่งใหม่ ซึ่งถ้าเกิดทุกท่านนะครับได้เห็นจากบรรยากาศ ของก่อนที่เรามีการปรับปรุง ก็คงจะเห็นครับว่าอาคารนี้นะครับมีสภาพทรุดโทรมพวกเราเองในฐานะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลนครอุดรธานี อยากจะรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะจากทุกๆท่านนะครับ ที่ถือว่าเป็นเจ้าของของอาคารแห่งนี้นะครับ
ผมเคยเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วนะครับ แล้วก็ชื่นชมว่าเทคโนโลยีและการนำเสนอดีมากครับ อยากเชิญชวนครับประชาชนอาวุโส บุคลากรอาวุโสที่ยังที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ อย่างเช่นคุณหมอละไวนะครับ ท่านเป็นคุณหมอของทางเทศบาลคนแรกนะครับ ท่านยังอยู่และผมเห็นคลินิกท่านเปิดนะครับ อันนี้ท่านน่าจะเล่าเรื่องเมืองอุดรได้เยอะ เราจะนำเสนอได้อย่างไรครับ แล้วก็อาจารย์นิยดาฝ่ายราชครับ บ้านอยู่ตรง สี่แยกเทศบาลสองครับ บ้านไม้ อันนี้ก็เป็นอาจารย์อุดรพิษตั้งแต่ จบราชภัฏอุดร แล้วก็บรรจุที่อุดรพิษ หมายความว่า แปดสิบ ปีที่ท่านมีอายุอยู่ ท่าน ท่านอยู่ที่อุดรครับ ถ้า เรามีการจัดนิทรรศการ เ เชิญท่านเหล่านี้มาเล่าได้ น่าจะมีพื้นที่สำหรับการจัดนิทรรศการพวกอย่างนี้ครับ
เวลาเรามีการทำงานในเชิงพัฒนาและปรับปรุงก็จะมีทั้งเสียงเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับก็อยากจะกราบเรียนท่านนายกว่าทุกครั้งที่เราจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ให้มีการเวทีสาธารณะแบบนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับทุกครั้งนะฮะที่จะมีการทำอะไรก็แล้วแต่ในเชิงพัฒนาและเปลี่ยนแปลงมีการจัดทำเวทีสาธารณะอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับส่วนประการสุดท้ายก็ขอแสดงความชื่นชมนะครับที่ท่านดร.อิทธิพลได้ตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องชาวอุดรมาตลอดถึงแม้ว่าจะเจอก้อนหินและดอกไม้บ้างแต่ก็ยังมีทั้งความชื่นชมเป็นธรรมชาตินะครับเราทานข้าว หลายท่านผมเชื่อว่าเรายังคงเคยแอบกัดกระพุ้งแก้มตนเองกัดนิ้วตนเองเราไม่สามารถ control ใครทุกคนได้ฉะนั้นก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ครับต้องเรียนว่าในสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า นั้นก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งครับที่เราได้มีการอนุมัตินะครับ แล้วก็ ดำเนินการในการปรับปรุงก่อสร้างเสร็จ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี แล้วก็ยังมีอาคารอีกอาคารหนึ่งครับก็คืออาคารบริการ ซึ่งในอาคารบริการนั้นนะครับก็มี พื้นที่สำหรับให้บริการพี่น้องประชาชน รวมทั้งออฟฟิศทั้งห้องประชุม แล้วก็ ในส่วนของห้องรับประทานอาหารหรือว่าห้องจัดนะครับสำหรับพื้นที่ที่จะให้ประชาชนนั้นได้สามารถใช้พื้นที่ได้ในการที่จะพักคอย เช่นร้านกาแฟหรือร้านอาหารต่างๆ รวมทั้งพื้นที่ในการจัดโอท็อปด้วย ก็เป็นเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นนะครับของพี่น้องประชาชนที่ให้ความสำคัญและก็สนใจ ในการในการจัดรับฟังความคิดเห็นในครั้งนั้นนะครับ ก็มีคนที่เข้ามาสนใจเป็นจำนวนมาก แล้วก็ให้ข้อแนะนำข้อเสนอแนะเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตลักษณ์ของอาคาร เรื่องของการที่จัดระเบียบต่างๆ ให้เกิดความเหมาะสม รวมทั้งพื้นที่ในการพักคอยด้วย ก็เป็นเรื่องที่ทางเทศบาลนะครับ อยากจะนำเสนอให้กับทุกคน ซึ่งถือว่าทุกคนนั้นเป็นเจ้าของของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เพราะว่า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเกิดขึ้นได้ เพราะเพราะว่าความต่อเนื่องของการอยากจะพัฒนาให้มีพื้นที่ในการจัดพิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้จักเมืองอุดรธานีมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับ การจัดพิพิธภัณฑ์นั้นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบต่างๆ ที่จะทำให้ พิพิธภัณฑ์นั้นเกิดการยอมรับและเป็นมาตรฐานสากล ยังต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่ามีสถานที่ต่างๆ ให้ครบถ้วน จึงเป็นประเด็นครับว่าทางเทศบาลจำเป็นที่จะต้องมีครับอาคารบริการให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่โถงต้อนรับ ห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยงนะครับ บางส่วนหรือแม้แต่ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนก็คือ พื้นที่พักคอยหรือร้านอาหารหรือร้านกาแฟเป็นต้น ก็ได้รับการยอมรับนะครับ แล้วก็โดยมติแล้วนั้นก็เห็นชอบครับให้เทศบาลเดินหน้าต่อ เพื่อที่จะให้โครงการนั้นครบถ้วนสมบูรณ์ในการที่จะทำให้พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีนั้น เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นมาตรฐาน แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของอุดรธานี นั่นคือสิ่งที่วันนี้ครับผมอยากจะมาพบปะกับพี่น้องประชาชน แล้วก็พูดคุย แล้วก็ในอาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายครับ ที่ผมจะมีโอกาสได้พูดคุยกับทุกท่าน เพราะว่าในวันที่หนึ่งนะครับที่จะถึงนี้ก็จะครบวาระแล้วก็แล้วก็ผมจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของนายกเทศมนตรี ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนของท่านในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านติดตามรายการของเทศบาลนครอุดรธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายการสร้างบ้านแปลงเมือง ที่ทุกคนนั้นสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ หรือ กิจกรรมต่างๆของเทศบาลได้ด้วยดี ผมหวังยิ่งครับว่าอุดรธานีนั้นจะเป็นเมืองแห่งความสุขของทุกคน แล้วก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งครับที่ทุกคนนั้นอยู่ในเมืองนี้อย่างมีความสุข ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามกับผม แล้วก็ติดตามในรายการนี้ครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ จากผมครับนายอิทธิพล ตรีวัฒนสุวรรณนายกเทศมนตรีของท่านครับ สวัสดีครับ